น้องเอสวิลเลียมอยากได้น้ำหอม
น้ำหอม
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวผมเอาไปให้เองไม่เป็นไร
ใช่ สวัสดีค่ะขอเหมียวหน่อยได้เปล่า ได้ แต่ว่าเหมียวไม่ได้หรอ ขอเหมียวหน่อย จิ้มแก้มได้ไหม เอ้ย น้องเอสวิลเลียมอยากได้ น้ำหอม
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวผมเอาไปให้เองไม่เป็นไร
ใช่ เดี๋ยวมันจะโมเตนะ
โอเคเลย
ใช่ พี่เอสอยากได้ยิ้มโชว์อ่ะ
เยส
อะไรนะครับ
อยากได้ยิ้มโชว์
ยิ้มชวอน
ยิ้มโชว์ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยถามมิเลียมถามมิเลียมดู
ไม่รู้อ่ะ อ่าเดี๋ยวไปถาม
เคไปเจอกันนะสิบสี่เจอกันนะ ไป พี่อวยพรให้หนูได้ทรายด้วยวะไป ขึ้น L O L ไหม ขึ้น L O L ไหม L O L ไหม
คืออะไร
เอสครับ พี่ขอสบตาด้วยแป๊บนึงดิ
ได้ครับ
เอสพูดแล้วนะว่าจะโสดเป็นเพื่อนพี่อะวันนั้นอะ
อ๋อได้แล้วก็สวยเพื่อนกัน สบตาได้แต่มืออย่าสั่นสิครับ
เอสขอท่านี้ได้ไหมครับ มือพี่สั่นไม่ไหวแล้วอะลูก
เราจะใช้ได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ โอ้ย
ชอบไง
เอสพี่มีอะไรจะบอก พี่อะเป็นเมนต้าอูไม่เคยเก็บการ์ดต้าอูเลยการ์ดเอสเป็นคนแรก ไม่รู้หนีด้อมมา ไม่รู้ไม่รู้
ได้เหมือนกันเลย
เอ้ย ไหนอวดไหนอวด อวดกับกล้องหน่อยลูกอวดกับกล้องหน่อย
ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าหมดแล้ว
โอ้ย
หมดจริง หมดเพราะหนูเลย
อุ๊ยเออ พี่ยังไม่ได้รับทานจากหนูเลยลูก มือสั่น ขอบคุณนะคะ มาแล้วจ้ะ